นั่งหลับตาทำสมาธิ มาถึงปุ๊บนั่งรอเลยนั่งสมาธิรอหลับตา ทำใจให้มันอยู่กับที่ หยุดคิด หยุดปรุงหยุดแต่ง ถ้าเราลืมตาตากับใจมันจะไปด้วยกันเห็นนั่นนู่นกัน มันจะมีแม้ไม่คิดก็ตามมันจะมีอารมณ์วุ่นๆอยู่ข้างในใจ พอหลับจุ๊บ ตัดอารมณ์วุ่นๆจากความคิด เรื่องต่างๆวางภาระลง อยู่ที่ลมหายใจเข้าออก จิตจะเริ่มสงบ มันจะมีความสุขลึกๆไม่วุ่นวายไม่เป็นทุกข์ แต่บางครั้งการฝึกใหม่ แม้หลับตาอยู่มันก็จะวุ่นๆอยู่ข้างในใจนะ เพราะว่า เราปล่อยให้ตาให้หู นะ มันเป็นเครื่องชักนำจิตใจมากเกินไป คราวนี้ก็ถึงเวลาที่ต้องปิดตาปิดหูปิดความรู้สึก แม้ได้ยินก็ ไม่สนใจ สงบที่ลม บุญนั้นมากนะบุญมหาศาลนี่แหละ ตัดกระแสความรู้สึกนึกคิดหยุด พออย่าไปปรุงอย่าไปแต่ง รู้อยู่ปัจจุบันอยู่กับลมหายใจเข้าออกดูลม ลืมตาไปความวุ่นมันก็ไปกับตาความคิดมันก็ไปกับตา หยุดไม่ต้องไปปรุงแต่งกับเสียงที่ได้ยิน ทำใจสงบ อย่าไปคิดถึงอดีตถึงอนาคต อยู่กับปัจจุบัน อยู่กับลมหายใจเข้าออก สมาธิมันบุญมาก มากกว่าทาน บุญทาน แม้มากไม่เสมอด้วยบุญศีลบุญศีลแม้มากไม่เสมอด้วยบุญสมาธิ แต่การทำงานของบุญในสามระดับทำงานต่างกัน บุญทานมันจะทำงานในวัฏสงสาร จะเกื้อหนุนในเรื่องการแสวงหาโภคทรัพย์ ถ้าคนให้ทานอย่างเดียวไม่มีศีล ก็จะได้แต่ทรัพย์แต่หาความสุขได้ยากอายุก็จะสั้นถ้าไม่มีศีลเรื่องศีล ปานา ถ้าไม่มีศีลเรื่องการคดโกง ไม่ให้ทานอยู่แต่คดโกงก็ทำ ยักยอกลักทรัพย์ก็ทำเล่นพนันก็ทำ เกิดชาติต่อไปก็มีโภคทรัพย์เยอะเพราะผลทานเกิด แต่ทรัพย์สมบัตินี้เก็บไม่ค่อยอยู่ จะมีคนมาล้างผลาญ จะมีเหตุให้ทรัพย์สมบัติชิบหาย ถูกไฟไหม้กระทันหัน ถูกน้ำพัด เกิดอุบัติเหตุ เงินก็หาได้ง่ายอยู่แต่มีแต่ภัย เพราะนั้นศีลนี่ กับทานให้ประโยชน์ต่างกัน ทานให้ประโยชน์ด้านโภคทรัพย์ศีลให้ประโยชน์ในการไม่มีภัยไม่มีเวร ถ้าเราละเว้นจากการฆ่าได้แล้วเราก็เกิดอายุยืน ให้ทานด้วยก็เป็นเศรษฐีมีอายุยืน ถ้าละเว้นการลักทรัพย์ด้วยก็เป็นเศรษฐีมีลูกมีหลานมีครอบครัวในตระกูล ไม่ล้างผลาญเนี่ยเขาซื่อสัตย์เขาไม่กล้ายักยอกเอาทรัพย์สมบัติ แต่พวกเราเป็นไงล่ะเผลอหน่อยหนึ่งไม่ได้ลูกมาเอา ซ่อนไว้ดีขนาดไหนมันยังมาซอกหาเจอจนได้ เอาก็ไปซอกของพ่อของแม่กันล่ะ ซอกของผู้อื่นนี่มันทำงานต่างกันแต่บุญผลมันต่างกันถ้าเราไม่คบชู้เราก็มาเกิดเป็นคนมีสามีปัญญาซื่อสัตย์ สามีปัญญาที่ไม่มีจิตมุ่งประสงค์จะออกนอกลู่นอกทาง แม้มี ช่องทางให้นอกลู่นอกทางก็ไม่ทำ มันจะมีความรู้สึกภายในลึกๆนะไม่เอาเกินเลย แต่ถ้าเราผิดศีลข้อนี้ จะหวงไว้ขนาดไหนจะมัดไว้ขนาดไหนมันก็เอาไม่อยู่ มีเหตุให้ทะเลาะเบาะแว้ง บ้านเรือนแตกสาแหรกขาดนี่เรื่องศีลเนี่ยบ้านเรือนแตกสาแหรกขาด คนดื่มสุราเป็นคนมุสา ก็จะหาคน ที่พูดความจริง ในบ้านในตระกูลไม่ค่อยได้มีแต่คนโกหกหลอกลวง แม้จะออกนอก ทำงานด้วยกันมีกิจการหน้าที่การงานก็มีแต่คน หลอกลวง มาร่วม นะเป็นหุ้นส่วนกิจการนั้น สุดท้ายก็มีการปัญหา หักหลังกัน หักหลังกันทางธุรกิจ ถ้าดื่มสุราเมรัยด้วยจะเกิด เป็นคนมีปัญญาโง่ ปัญญาไม่ฉลาด เป็นคนความจำเสื่อมง่าย บางคนให้ทานแต่ไม่ละเว้นการดื่มสุรา เกิดชาติกลับไปก็เป็นลูกเศรษฐีมีทรัพย์สมบัติมาก แต่ก็ยิ้มอยู่ตลอดเวลาน้ำลายไหลยืดยืดอยากเป็นแม่ตาพาแบบนั้น
ไม่อยากเป็น
รวยเด้ เป็นลูกเศรษฐี
รู้แล้ว
นั่นแหละ ให้ทานมากแต่ดื่มสุรา ไม่ละเว้นสุราสิ่งมึนเมา จะไปเกิดเป็นลูกเศรษฐีน้ำลายไหลยืดยืด ยิ้มอยู่คนเดียวนั่นแหละฮะจำความอะไรไม่ได้ แต่เศรษฐีเขาก็มีคนใช้อุปถากอย่างดีนะ เปลี่ยนเพื่อผ้าให้อย่างดี อยากได้พอไม่อยากตีบ ว่าอยากได้วะ
เดี๋ยวจะ
รวยปันใดก็ว่าเอาแล้วเท่านั้นเนาะ เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ศีลก็ทำงานอย่างนี้เห็นไหมศีลทำงานในเรื่องของ เวรภัยในร่างกายความสมบูรณ์ แต่ทานนี่ เป็นเรื่องของโภคทรัพย์ สมาธินี่เป็นเรื่องของความสงบจิต คนที่แผ่เมตตามาก มีจิตเมตตา พอจะมาทำสมาธิได้มันก็ต้องมีบุญศีลแหละบุญทานมันก็ต้องมีแหละ เพราะนั้นบุญที่มีองค์ประกอบไปถึงสมาธิได้ คนขี้ตนีคนประพฤติไม่ดีจะมานั่งสมาธิโอ้ยทำยากทำไม่ได้หรอกจิตมันวุ่น ถ้ากายวาจายังไม่บริสุทธิ์จะมาเอาใจให้บริสุทธิ์มันทำยาก เพราะนั้นคนที่ถ้าฝึกสมาธิ จะทำให้จิตสงบได้ ต้องมีพื้นฐานของศีล เนี่ย พุทธเจ้าจึงบอกว่าศีลปริภาวิโตสมาธิมหาพโลโหติมหานิสังโส ศีลที่คนอบรมดีแล้ว ฝึก ปฏิบัติได้ดีแล้วปริภาวิโตสมาธิมหาพโล มหาพโลแปลว่ามหาศาลมหาพโลแปลว่ามีผลมาก โหติมหานิสังโส มีมหานิสงส์ใหญ่มีพลังมากมีบุญมากมีกุศลมากเกื้อหนุนสมาธิ แต่บุญสมาธิก็ยังน้อยกว่าบุญปัญญาบัดนี้ การพิจารณาร่างกายเป็นของไม่เที่ยงดูโลกเป็นของไม่เที่ยง ดูกายเป็นธาตุสี่ดินน้ำไฟลมไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเราหาคำตอบตัวนี้ แม้จิตจะยังไม่เชื่อจิตจะยังไม่ยอมรับ สัจจะตัวนี้สัจธรรม แต่มันเป็นจริงที่ต้องอบรมอยู่เรื่อยๆสอนตนเองอยู่เรื่อยๆไม่เที่ยงหรอกไม่นานก็ตาย อบรมอย่างนี้ตลอด มรณานุสติ ใครอบรมให้มากเจริญให้มากหรืออนิจจสัญญาใครอบรมให้มากเจริญให้มาก มองความไม่เที่ยง มองโลกเป็นของว่างเปล่า มองไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยจนสุดท้ายดับดับก็คือมรณาหรือสุญญตาหรืออนัตตาไม่มี เมื่อดับปุ๊บกลายเป็นความหวังความว่าง จะเห็นสุญญตาได้ก็ต้องเห็นไตรลักษณ์ เห็นความไม่เที่ยงเห็นความเปลี่ยนแปลงจนถึงไป ความดับศูนย์เมื่อดับศูนย์ก็มองเห็นความว่าง จิตก็จะแช่อยู่ในความว่าง นี้เรียกว่าปัญญา ปัญญาก็เริ่มจากสัญญา การพิจารณา เหมือนเราฟันต้นไม้นี่แหละ ฟันไปเรื่อยๆฟันไปเรื่อยๆต้นไม้ไม่นานมันก็จะขาดขาดแล้วก็ล้ม การฟัน ก็เหมือนเอาปัญญาเนี่ยพระเจ้าเรียกปัญญาวุธปัญญาคืออาวุธ มาเชือดเฉือนกิเลส ก็อาศัยสัญญานี่แหละอสุภสัญญา มรณะสัญญา เอาสัญญาคือความจำจดจ่อนี่แหละ อนิจจสัญญาอนัตตสัญญาใช้สัญญา การใช้สัญญาคิดอย่างนี้บ่อยๆจิตที่ มีอารมณ์ วุ่นวายในแต่ละวัน ให้เตือนว่าไม่เที่ยงนะไม่เที่ยงนะ สุดท้ายต้องดับหมดมันเป็นของว่างเปล่าเป็นของสมมุติหรือเป็นธาตุดินน้ำไฟลม เพราะนั้นจิตเราต้อง รู้จัก องค์ประกอบของการพิจารณาโดยปัญญา เอาธรรมะเหล่านี้แหละมาอบรมจิต การอบรมบ่อยๆนี่เรียกว่าโพชฌงค์การทำโพชฌงค์ให้เจริญ การเจริญโพชฌงค์นี้เรียกว่า การเข้าถึงธรรมโดยปัญญาวิมุตติ เอาปัญญานำ แล้วไปหลุดพ้นเพราะเหตุปัญญาเอาปัญญานี่นำ ปัญญาก็มาจากสัญญา หรือเรียกว่าสุขาวิปัสสกะ หรือสุขวิปัสสโก ผู้จะบรรลุธรรม โดยอาศัยความรู้แจ้งแล้วทำให้เกิดจิตสงบสุข สุขวิปัสสโก วิปัสสนานี่แหละวิปัสสนาไปสู่ให้ทำให้เกิดความสุข ไม่เที่ยงนะ นี่คือการเจริญปัญญา ปัญญานี่บุญมากได้ป่ะนี่ พระเจ้าว่าสมาธิ ปริภาวิตา ปัญญามหพลาโหติมหานิสังสา สมาธิ ที่อบรมดีแล้วอบรมมากแล้วอบรมบ่อยแล้ว ปัญญามหพลาเป็นเหตุให้ปัญญามีผลใหญ่อานิสงส์ใหญ่ มหพโลโหติมหานิสังสา มีมหานิสงส์มาก ปัญญาปริภาวิตังปัญญาที่คนอบรมดีแล้ว หรือว่าอบรมทุกเมื่อคิดอย่างนี้ทุกเมื่อ จิตเตหิอาสเวหิวิมุจจติ จิตเตหิก็คือจิตอาสเวหิคืออาสวะ วิมุจจติหลุดไป เป็นเหตุให้อาสวะ สิ้นไปอาสวะคืออะไร โลภโกรธหลงมันจะโกรธไปหยังธาตุดินน้ำไฟลม โกรธไปหยังโลภไปหยัง จิตมันจะอบรมมันรู้ในตัวเองภายในนั่นแหละ จะดิ้นรนไปทุกข์ไปทำไมล่ะ ก็ไม่นานก็จะดับกันหมดจะโกรธกันทำไมจะโลภกันทำไมเห็นไหม อาสเวหิวิมุจจติ อาสวะ จะสิ้นไป เพราะนั้นเราสามารถแสวงหาบุญกุศล อันยิ่งใหญ่ เมื่อก่อนก็ไม่เข้าใจ ทำบุญเมื่อไหร่ก็ ขอให้พบพระนิพพาน ขอให้พบเมตไตรขอให้ไกลจากมาร เหมือนพระนิพพาน จะอยู่ในฟากในฟ้าเหมือนสวรรค์เหมือนพรหม เพราะสวรรค์พรหมมันเป็นวิมานเนี่ยมันเป็นที่เกิดมันเป็นภพ แต่นิพพานมันไม่เป็นที่เกิดนะมันไม่เป็นภพไม่เป็นสวรรค์ไม่เป็นวิมานไม่มีตึกราวบ้านช่องหรอก ไม่ปรากฏ บางครั้งพระเจ้าเรียกว่าอนิมิตตะ อนิมิตอะแปลว่าไม่นิมิตแปลว่าเครื่องหมายที่เห็นได้ ไม่มีเครื่องหมายที่เห็นได้เลยนิพพาน จึงเรียกว่าอนิมิตตะ ไร้สภาวะ ว่างเปล่า แต่ว่างเปล่าของนิพพานไม่ใช่ว่างเปล่าของโลก เหมือนเรามองลมว่างๆไม่ใช่ว่างเปล่าของฌานนะ ความไม่มีอะไรอากินจัญญายตนะ หรือว่าดับสัญญาเนวสัญญานาสัญญายตนะ นั่นก็ว่างเหมือนกัน แต่ว่างนี้ ถ้ายังมีผู้เสวยอารมณ์ความว่างนั้นน่ะ ว่างนั้นก็กลายเป็นอัตตา เป็นสิ่งที่ถูกยึด เป็นสุขที่ถูกเสวย ผู้ยึดผู้เสวยความว่าง เพราะนั้นว่างนิพพานกับว่าง แบบ ฌาน ว่างแบบสุญญตา อารมณ์หรืออารมณ์แห่งความว่างน่ะมันยังเป็นอารมณ์อยู่นะเรียกว่าสุญญตารมณ์ หรืออารมณ์ว่าง สิ่งเหล่านั้นยังเป็นอารมณ์เพราะฉะนั้นต้องเหนืออารมณ์ ว่างนั้นก็เป็นสมมุติ ว่างนั้นก็ยังมีผู้เสวย ผู้เสวยก็คือจิต จิตนี้ก็คือเรา ยังมีเราไปเสวยในความว่าง เพราะนั้นถ้ายังมีเราเสวยว่างเสวยจิต ยังมีจิตผู้เสวยอารมณ์ว่าง ก็ยังไม่ละคำว่าเรา ธรรมะเพื่อนบอกให้ละคำว่าเรา คำว่าเขาเขาคือใครเขาคือตัวว่าง คือสิ่งภายนอกเรียกว่าเขา แม้แต่จ้องอยู่ในความว่าง จ่ออยู่ในความว่าง ความว่างนี้เป็นสิ่งที่ถูกจ่อรู้จ่อเสวย เหมือนเราเดินเข้าไปใน ห้องห้องหนึ่งห้องว่างไม่มีอะไรเลย เพราะฉะนั้นความว่างนั้นก็เป็นสิ่งที่มีอยู่ ผู้เข้าไปในห้องว่างนั้นก็เป็นตัวเรา จิต ที่พิจารณารื้อสิ่งต่างๆออกจนกระทั่งว่าง เหมือนกับว่าเราเข้าไปในห้องว่าง อะไรก็ไม่มีแล้วว่าง แต่ว่าสิ่งที่ไม่ว่างก็คือจิตคือตัวเราที่ยืนอยู่ในห้องนั้น อยู่ในความว่างนั้น เพราะนั้นอารมณ์ว่าง แบบนิพพานกับว่างแบบสุญญตา ที่พ้นที่เหนือว่างหรือว่านิพพานเนี่ย มันไม่ใช่ว่างตัวนั้น คือว่างที่พ้นหมดพ้นหมดพ้นจากสภาพพ้นจากจิต จิตเข้าไปเสวยในตัวนั้นก็ต้องพ้น จึงเรียกว่าจิตตานุปัสสนา สติปัฏฐาน เพราะนั้นการพิจารณาธรรม กายานุปัสสนาพิจารณากายคือรูป สิ่งที่เห็นให้เป็นของว่าง จากนั้นก็เป็นอารมณ์เวทนา สุญญตารมณ์อารมณ์เป็นสุญญตา ยังเป็นอารมณ์อีก เวทนาอ๋อเป็นอารมณ์เสวยสุญญตารมณ์ เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานก็คือต้องพิจารณาอารมณ์นี้อารมณ์ว่างอารมณ์สุญญตาเนี่ย เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานก็เกิด ต้องพิจารณาว่า สิ่งเหล่านั้นยังอยู่ในเงื่อนของสมมตินี่นะ ปรากฏขึ้นเป็นสมมตินี่ธรรมานุปัสสนา นะพิจารณาธรรมะนี่เอามาแก้จุดนี้จึงเรียกธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน แล้วก็แก้ผู้ที่เอาความรู้ต่างๆไปแก้ก็คือย้อนเข้ามาที่จิต แล้วเข้ามาสู่จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน พิจารณาจิต เอาจิตละ แม้แต่ว่างยังไม่ยึดเลยแต่จิตมันยังจะยึดได้ยังไง ย้อน กลับคืนมาหาตัวรู้ ตัวที่เข้าใจ ตัวที่เสวยตัวที่หลงมาความว่าง เพราะนั้นว่างนิพพานต้องหมดจากทุกสภาวะหมดจิต หมดว่าง พ้นจากความหมายทั้งหมด จึงเรียกว่าอนิมิตตะ ไม่มีนิมิตไม่มีเครื่องหมาย พ้นหมด เราทำบุญทำกุศลให้ทานก็ตามรักษาศีลก็ตามทำสมาธิก็ตาม เพื่อ รวบรวมกำลังของกุศลเหล่านั้น เพื่อให้มาเห็นสิ่งนี้ คือสิ่งที่เหนือความว่างสิ่งที่เหนือสิ่งต่างๆพ้นจากสภาวะต่างๆถ้ากำลังกุศลไม่พอกำลังสมาธิไม่พอกำลังปัญญาไม่พอเข้าถึงสภาวะนี้ได้ยาก แม้จะฟังดูเหมือนง่ายฟังดู แต่ มันไม่ถึงเข้าไม่ถึงเจาะไม่ถึง พอเลิกประพฤติ ตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบ สิ่งเหล่านี้ยังมีอำนาจต่อจิตเหมือนเดิม ยังเครียดยังขมยัง วุ่นวายอยู่เหมือนเดิม เพราะอะไรกำลังกุศลของเรามันไม่พอ มันทานศีลภาวนาจึงเป็นทางไปสู่พระนิพพาน เพื่อไปสู่ความเหนือโลก ถ้าจิตยังไม่ถึงจุดนี้ จิตก็มีปัญญาพอที่จะ ดีดตัวเองออกจากสรีระร่างกายเมื่อถึงกาลเวลาที่มันจะสิ้น ดีดไปอยู่ที่ไหนล่ะมันรู้ที่อยู่ของมัน จะไปอยู่พรหมก็ได้ จิตน้อมเข้าสมาธิเกาะไปสู่ที่พรหม ไปสู่สวรรค์ก็ได้ ชั้นไหนก็ได้ จิตแบบนี้เรียกว่าจิตมาตรฐาน จิตมีที่เลือก แต่สัตว์โลก ที่จะรู้ว่าตัวเองสามารถเลือกเกิดได้ น้อย มีน้อย เพราะนั้นพระเจ้าถึงบอกว่า มนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย เมื่อละโลกนี้ไปแล้ว ไปเกิดในสวรรค์ได้ เปรียบเหมือนเขาโค ไปเกิดนรกอบายทั้งสี่ เปรียบเหมือนขนโค เยอะมากมหาศาล การได้ยินได้ฟัง การได้ฝึกจิต จึงเป็นทางอันเอก การได้ฝึกได้ฟังธรรมแล้วก็ทำจิตเป็นน้อมจิตเป็น ถือว่าเป็นผู้มีโชคมหาศาล ถือว่าเป็นผู้มีบุญใหญ่มหาศาล ถือว่าเป็นผู้เกิดมาดีแล้วไม่ตกต่ำ